สวัสดีครับทุกคนครับ มาเจอกันแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ วันนี้นะฮะก็คือเป็นวันที่ แปด นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะฮะ เป็นวันหยุดพักผ่อนอีกวันหนึ่งนะครับ หลายๆคนก็ออกไปเที่ยวกันนะฮะทำอะไรหรือว่าบางคนก็อยู่กับครอบครัวนะครับทำอะไรกินกันนะฮะในครอบครัว ก็อยู่ด้วยกันนะครับ มีความสุขนะฮะที่สำคัญก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ใส่ใจสุขภาพคนรอบข้างโดยนะครับ โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีคนสูงอายุนะครับ อ่าก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะฮะ ตอนนี้ผมผมเดินเข้ามาในสวนแล้วนะครับ นี่เป็นเลม่อนญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้คือเลม่อนเรามีกิ่งตอนเยอะมากนะครับ ก็คือใครที่อยากจะเอาไปปลูกนะครับ อยากจะลองไปปลูก ก็สามารถทักมาได้นะครับ กิ่งตอนของเลม่อนยูเรก้านะครับ คือเรามีเยอะมากเลยนะฮะตอนนี้เราตอนไว้นะครับ เนี่ยนะฮะตอนไว้ ถ้าอีกไม่กี่วันนะครับ ก็คงแบบจะออกออกออกรากนะฮะ ก็คงจะส่งได้นะครับนะฮะหรือว่าใครที่แบบอยากจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ อยากจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง เอาไปทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สั่งมาได้นะครับ ก็สั่งมาได้ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ จะคิดราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษในที่นี้ไม่ใช่คิดแพงขึ้นนะครับ จะคิดแบบราคากันเองกันเองเพื่อนฝูงกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีอะไรก็ปรึกษากันช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สั่งมาได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้ชิมนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวลูกไหนที่มันแบบได้ที่ก็จะส่งไปให้นะครับ ก็ลองทักมานะครับ ถ้าใครอยากจะเอ่อเอาไปลองชิมดูนะครับ ก่อนที่จะเอาไปปลูกนะครับ คือตอนนี้กิ่งตอนเรามีเยอะมากนะครับ พร้อมส่งนะครับ ใครที่มีพื้นที่บ้านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเอาไปปลูก ให้เขาเลื้อยขึ้นแบบนี้ได้นะทุกคน ให้เป็นร่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เขาเลื้อยขึ้นได้นะครับ นะฮะ เรามันอยู่ใกล้มือเราอะ เราก็แบบดูแลได้ง่ายดูแลได้ทั่วถึงอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้คือผมไม่ได้ย่อตัวเลยนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ตอนนี้พวกนี้อยู่เหนือหัวผมทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะ เนี่ย ก็คือสามารถเอาไปปลูก เอาไปปลูกเป็นซุ้มได้นะครับ สามารถเอาไปปลูกเป็นซุ้มได้นะครับ นี่นะ นะฮะ หรือว่าบางคนที่สนใจที่เอาไปทำเป็นแนวธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้นะครับ นี่คือกิ่งตอนนะครับ พร้อมส่ง ไม่ใช่พร้อมส่ง รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันออกรากก่อนนะฮะ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะนะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะโผล่ขึ้นมานะฮะ ก็คือโน้ม โน้มกิ่งจากกิ่งแม่แล้วนะครับ เพราะว่ากิ่งนี้แบบเขาอายุเยอะแล้วนะฮะ เขาอายุเยอะแล้ว อ่า บางทีเขาจะดูดสารอาหารได้ไม่เพียงพออะไรแบบนั้นนะครับ เราก็โน้มกิ่งเขาลงมาทางนี้ เพื่อที่ว่าจะให้ปุ๋ยให้สารอาหารเขาทางนี้อีกทางหนึ่งนะครับ ทางนี้ก็จะกลายเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ย สรุปแล้วต้นนี้นะครับ โน้มกิ่งลงประมาณ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุดแล้วนะครับ โน้มกิ่งลงมานะครับ นี่ กิ่งตอนเลม่อนนะครับ กิ่งตอนเลม่อน ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ แหล่งติดต่อนะครับ อยู่ตรงในรายละเอียดนะครับ ก็อย่า อย่า อย่าลืมแอดมานะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ ไอ ดี ไปนะครับ นี่หรือว่าใครที่มีพื้นที่น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ปลูกได้นะครับ ให้มันเลื้อยขึ้นตามหลังคาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้พี่สาวก็จะทำเป็นเลม่อนเฮาส์นะครับ จะให้เขาเลื้อยขึ้นตรงนี้ แต่ต้องอาศัยระยะเวลานะครับ อาศัยเวลาให้เขาเลื้อยขึ้นนะครับ กว่าจะได้นะครับ อืม ก็ต้องแบบคอยดูแลเขาทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม นี่คือพูดในเรื่องของเลม่อนแล้วก็กิ่งตอนเลม่อนนะครับ สรุปแล้วก็คือกิ่งตอนเราตอนนี้นะฮะ ถ้าใครอยากจะเอาสนใจเอาไปปลูกนะครับ ก็คือทักมาได้เลยนะครับ ทักมาได้เลย แอดมาได้เลยนะฮะ หรือว่าถ้าใครที่ เอ่อ อยากจะไปลองชิมนะครับ ก็สั่งมาได้เช่นกันนะครับ แอดมาได้เลยนะครับ นี่
เดี๋ยวไอ้กล้วยกล้วยตอนเนี้ยกล้วยกล้วยตอนนี้เราเดี๋ยวจะปลูกเลม่อนใส่ใส่ในกล้วยที่เราตัดออกไป
อืม ก็คือจะเอากอกล้วยออกเหรอ
เออใช่แบบเดี๋ยวจะให้เขาค่อยๆขยับไปริมรั้ว แล้วก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะให้เลม่อนเลื้อยอ่ะ เดี๋ยวจะเอามาเสียบ
นี่มันกล้วยพันธุ์อะไรกล้วยอะไรแนวน้ำว้าเหรอ
อันนี้กล้วยน้ำว้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอากิ่งเลม่อนอ่ะ ให้ <laughs> มาโน้มลงในในกล้วยไว้ ในกอกล้วย
เออ นะฮะนี่คือ ว่าด้วยเรื่องของเลม่อนนะครับ ก็ พามาชมบรรยากาศสวยๆนะครับ สีเขียวสบายตาสบายตานะครับรื่นหูรื่นตานะฮะนี่คือประทัดดอยนะครับ ประทัดดอยเนี่ยดอกเขาจะออกมาสวยนะเดี๋ยวพอมันดอกออกดอกแล้วเนี่ย ผมจะถ่ายส่งไปให้ดูนะครับ นี่ก็ประทัดดอยอีก ต้นหนึ่ง อืม ก็ ต้นไม้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาใจใส่เขาดีๆนะครับ ตัดแต่งกิ่งเอย ดูแลพวกศรัตรูพืชเอยดูแลเรื่องโรคพืชเอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็แบบ จะแสดงความสวยงามของเขาออก ออกมาให้เราเห็นนะครับ เราก็จะได้ชม ความสวยความงามของเขานะครับ อืม เหมือนเหมือนต้นเนี้ยเหมือนมันอยู่ไม่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เอ่อเอื้องหมายนาด่างนะครับ เหมือนฟอร์มนี้ไม่สวยนะครับแต่อีกฟอร์มอีกต้นหนึ่งอ่ะจะสวย นะครับหรือว่ามันเป็นต้นเก่าแล้วหรือเปล่าไม่รู้ต้นนี้นะฮะ นี่คือต้น คามิเลียนะครับกำลังจะออกดอก ต้นคามิเลีย นะฮะสวนลำไยตรงนี้ก็คือรอกิน นะฮะ เดี๋ยวพาเดินไปดูหน้าสวนนะครับ อีพิภูใบฉีกตัวนี้ก็คือจะขายทั้งแบบนี้เลยนะครับ ส่งไปให้เป็นไม้เป็นแผ่นทั้งแบบนี้เลยนะครับเป็นฟอร์มทั้งแบบนี้เลย เนี่ยให้เขาเลื้อยขึ้นเอาไปวางไว้ได้เลยนะครับที่บ้าน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเอาไปปลูกลงดินนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ เอาไปวางไว้ที่กำแพงบ้านหรือว่าผนังบ้านได้เลยนะครับ ถ้าใครมีไอเดียการแต่งบ้านแต่งสวนนะครับก็คือเอาไปวางไว้ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็พามาอัปเดตบรรยากาศเขียวๆนะครับ ให้เห็นยามเช้านะฮะแบบ สบายๆใจทุกคนนะไม่ต้องไปคิดเรื่องอะไรให้วุ่นวายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของคนอื่นนะไม่ต้องไปคิดอะไรมันวุ่นวายนะเอาแต่เรื่องของตัวเองเนี่ยมันรอดก่อน นะทุกคน เอาแต่เรื่องของตัวเองเนี่ยมันรอดก่อนเอามันให้มันสบายใจของตัวเองก่อน ต้องไปยุ่งเรื่องวุ่นวายคนอื่นนะโดยเฉพาะ อ่า พวกแบบไกลตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไร อะไรที่มันแบบไอ้นี่มาก็พยายามแบบเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะฮะ อย่าเก็บมาคิด <laughs> นะทุกคน สุขภาพจิตมันจะเสีย โอ้โห เห็นไหม ลีกวนยูเขาโดนแดดอ่ะ เขาล้อแดดทุกคน สวยนะครับ ลีกวนยูก็ขายนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบ อ่า ใครอยากจะได้กิ่งตอนกิ่งสดอะไรแถวเนี้ยนะฮะ ถ้าใครอยู่ในพิกัดเชียงใหม่ก็สามารถนัดรับได้หรือว่า อ่า ส่งให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กิ่ง กิ่ง กิ่งสดนะ อืม ถ้ากิ่งตอนก็ส่งระยะไกลๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาลูกสาว ลูกสาวร้องเมี้ยวเหมียวอยู่นะฮะ เขาไปกินข้าว ดูทุกคน ผมจะซูมให้ดู มีสมาชิก มีแขกสองตัวมาชิมดอกคาเมเลีย นะฮะ เนี่ย เขาก็มาชิมเกสรนะครับ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาชมอะไรเขียวๆด้วยกันนะทุกคนนะ ก่อนจากกันไปก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ